สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็อัปเดตต้นกล้าอายุ 22 วันนะคะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแต่ที่มันเยอะขึ้นนะคะ ก็คือเป็นเพลี้ยไฟนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเนี่ยตรงปลายใบเนี่ยจะมีเพลี้ยไฟตัวดำๆเล็กๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะทางที่โบก็ได้พ่นนะคะน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็ มาประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หายไปสักทีนะคะ เดี๋ยวโบจะลอง สลับเป็นฉีดพ่นบิวเวอเรียดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นหนักมากๆในตั้งแต่ที่โบเคยปลูกผักมาเลยนะคะสำหรับ เพลี้ยไฟเนี่ยก็คืออยู่ทุกอนูของต้นกล้าผักสลัดเลยนะคะ อันนี้ก็คือโบลุ้นมากๆเลยว่าเราจะได้เก็บทิ้งหรือเราจะได้เก็บกินนะคะคุณผู้ชมปัญหานี้เราจะแก้ไปได้หรือเปล่านะคะ โอเค พวกนี้เราก็ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละนะคะ มาดูฝั่งทางนี้เดี๋ยววันนี้โบจะพาคุณผู้ชมนะคะมา ดูถุงในการรองกล่องนะคะ เพราะว่าก็มีคุณผู้ชมนะคะถามเข้ามาโบก็ยังไม่ได้พาคุณผู้ชมทำนะคะ ก็คือการตัดถุงดำนะคะในการรองกล่อง แล้วก็จะมีเป็นถุงสีขาวนะคะติดตอนนั้นที่เป็นแบบสำเร็จนะคะ ความแตกต่างเนี่ยเราจะค่อยมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะแตกต่างกันยังไง แล้วก็โบชอบแบบไหนมากกว่านะคะคุณผู้ชม ที่โบเอามาวันนี้ก็คือเป็นกล่องเป็นถุงพลาสติกที่ใช้กับกล่องปลาแซลมอนตัวนี้นะคะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะโอเคสำหรับถุงที่โบใช้ในการรองกล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมี2แบบด้วยกันก็จะมีเป็นถุงขยะนะคะ ที่เราสามารถหาซื้อได้นะคะ ตามร้านค้าทั่วไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกสีขาวนะคะ เป็นแบบสำเร็จนะคะคุณผู้ชมโบไม่มั่นใจว่ามันขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันเป็นแบบสำเร็จมาแล้วนะคะ เราแค่พิมพ์เข้าไปในแอปว่า ถุงรองกล่องปลูกผักนะคะ ปลาแซลมอนมันก็จะมีพรึบขึ้นมาให้เลย มีทั้งเป็นแบบสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบสีดำนะคะ ก็คือเขาตัดมาไว้แล้ว เรามีหน้าที่แค่หยิบออกมานะคะคุณผู้ชม หยิบออกมากางออก แล้วก็ปูลงแบบนี้นะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วแล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเลยเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายอะไรอันนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่แบบอยากจะลองปลูก แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งยากในการตัดถุงดำนะคะ เราสามารถที่จะ สวมใส่แบบนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาดูอันต่อไปนะคะก็คือ เป็นถุง ขยะนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องเตรียมนะคะกรรไกรนะคะคุณผู้ชมมันจะมี2ด้านใช่ไหมคะ ด้านที่ทางนั้นก็จะเป็นด้านปากถุงนะคะ ที่เราเอาไว้ใส่ขยะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านก้นถุงที่เราจะต้องตัดทางนี้นะคะคุณผู้ชม เราจะต้องตัดฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็กางออกให้มัน ที่สุดนะคะ เราค่อยมาผ่าข้างอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ตัดให้ขาดเลย หลังจากนั้นมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อ้าวลืมบอกคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงขยะนะคะ ขนาด 30 คูณ 40 นิ้วนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนนะคะสำหรับกล่องกุ้งเนี่ยมันจะเป็นขนาด36คูณ35คูณ46 นิ้วนะคะตัวนั้นโบเคยได้ทำไว้แล้วเดี๋ยวโบแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับกล่องกุ้งที่โบพาพับนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานเบสิกเลยที่คนปลูกผักจะต้องทำนะคะแต่ว่าทุกวันนี้มันก็มีดีแล้วแหละนะคะมันก็มีแบบสำเร็จนะคะ นี่ก็ผ่าไปเลยผ่าข้างหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ นะคะ ชึบแผ่นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย นะคะ ปลายข้างหนึ่งเนี่ย เราก็จะผูกไว้หลวมๆนะคะผูกไว้หลวมๆนิดนึง หลังจากนั้นเอากล่องมาแล้วก็สวมได้เลย สวมแล้วก็ค่อยๆกดลงนะคะค่อยๆกดลง ค่อยๆกดถุงลง คนที่ทำแรกๆก็อาจจะยากหน่อยนะคะคุณผู้ชมแต่พอเราทำไปบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะที่จริงเนี่ยเราผูกแบบนี้แล้วก็มัดแบบนี้ ได้เลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมมัดมัดมัดฝั่งนั้นแล้วก็ฝั่งนี้ ก็ใช้ได้เลยนะคะแต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียนะคะเนื่องจากว่าถุงตัวนี้เนี่ย30 คูณ 40 นิ้วนะคะมันก็จะเป็นถุงขนาดใหญ่นะคะเขาก็เลยออกแบบมาให้หนาเป็นพิเศษนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องมุมของกล่องนะคะคุณผู้ชม น้ำมันมักจะซึมออกตามมุมนะคะซึมออกตามมุมฉะนั้นนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความ แน่นหนานะคะโบก็เลยจะชอบพับให้มันสวยงามนะคะคุณผู้ชม ค่อยๆจัดระเบียบมันเข้าไปนี่ให้มันเข้ามุมนะคะ แล้วก็ผูก ชึบ ผูกให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดระเบียบ ค่อยๆจัดระเบียบลงไป ตอนนี้ก็จะดึงขึ้นมา มันบอกยังไงมันบอกไม่ถูกนะคะคุณผู้ชมเหมือนพับกล่องของขวัญนะคะคุณผู้ชม เหมือนพับกล่องของขวัญเลย เวลาที่เราถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยงามมันก็จะไม่เป็นขยุกขยิกนะคะคุณผู้ชม เนี่ย ตรงนี้ขอบตรงนี้มันก็จะเรียบนะคะ แล้วก็พับ ตอนที่โบปลูกแรกๆนะโบใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะในการรองกล่องตอนนั้นมีแค่ประมาณ30กล่อง30กล่องนะคะที่โบปลูกตอนนั้นแรกๆนะก็คือโบ ทยอยทำก็คือ30กล่องนั่นก็คือทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่9โมงจนถึงแบบเกือบบ่าย2บ่าย3ถึงเสร็จนะคะก็ละเมียดละไมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ซ่อนปลาย ของถุงไว้ข้างใน เนี่ยมันก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ มุมตรงนี้มันก็จะน้ำก็จะไม่ไหลออกนะคะคุณผู้ชม อีกฝั่งหนึ่งที่เราผูกไว้หลวมๆนะคะก็ แก้มัดแล้วก็ทำเหมือนกันได้เลย ก็ซ่อนปลายไว้เหมือนกัน นะคะนี่เรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นถุงขาวนะคะที่โบใส่แล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะขอบๆมันก็จะเป็นคราบตะไคร่น้ำหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยเวลาที่เรากวนเนี่ยตัวนี้โบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเวลาที่เรา ใช้มือกวนอะไรแบบนี้นะคะมันจะมีก้นถุงที่เป็นรอยพับอยู่แบบนี้นะคะเนี่ย เป็นรอย และมันมักจะรั่วตรงนี้ นะคะ เวลาที่ไอ้นี่มาโดนมันก็จะขาดได้ง่ายเนื่องจากว่ามันเป็นถุงบางนะคะคุณผู้ชมมันก็จะขาดแล้วก็ซึมได้ง่ายอันนี้ใช้ได้แค่รอบเดียวหรือ2รอบแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมมันก็จะเริ่มรั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางสีดำบ้างเนี่ย นี่ฝั่งทางสีดำนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเรียบๆก้นเรียบๆเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ถุงแบบสำเร็จนะมันเป็นถุง ที่เราตัดเองนะคะบนพื้นกล่องเนี่ยมันก็จะเรียบนะคะเรียบเวลาเรา กวนอันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเนี่ยจะมาอุปกรณ์คนของเรามันจะมาโดนตรงถุง ของก้นถุงนะคะคุณผู้ชมมันก็จะไม่ขาดนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้หนาด้วยนะคะใช้ได้หลายรอบมากๆนะคะจนกว่าเนี่ยแหละก็มีแค่ขอบตรงนี้ของมันนะคะที่มันจะแตกออกไปนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ราคาก็ต่างกันด้วยนะคะสำหรับถุง ดำเนี่ยโบซื้อมาเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งมันก็มีประมาณ9ใบถึง11ใบประมาณนี้นะคะ9ใบถึง11ใบประมาณนี้ก็ราคา50บาทนะคะคุณผู้ชมราคา50บาทใช้ได้หลายรอบด้วยนะคะ สำหรับถุงสีขาวนะคะ ซื้อมาแพ็คละ80บาทเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมส่งอีกนะคะรวมส่งก็ประมาณแพ็คละ 140 ตกแพ็คละ 140 150 นะคะคุณผู้ชม แพ็คหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 20 ใบนะคะ 20 ใบ แต่ว่าถ้าเรื่องความสวยงามมันก็ไม่สู้สีขาวนะคะคุณผู้ชมมันก็จะดู สะอาดตานะคะ เห็นไหมฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถุงสีขาวนะคะ ก็จะดูสะอาดสะอ้านตา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถุงสีดำนะคะ ซึ่งมันก็จะดูทึบหน่อย แต่ว่าความทนทานมันก็ต่างกัน แล้วก็ราคาก็ต่างกันด้วย แต่ว่าใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้แบบไหนแค่นั้นเองนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนเนี่ยโบก็ใส่น้ำอยู่ที่ 40 ลิตรนะคะ ใส่ปุ๋ยอยู่ที่อย่างละ 120 ซีซีนะคะ คุณผู้ชมชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นก็แล้วกันนะคะ โอเค ถ้าโบบอกข้อมูลอะไรยังไม่ครบยังไม่ครบถ้วนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวโบจะไปตอบเนาะ เพราะว่าบางที คิดมาดีแล้วแหละว่าจะพูดนะคะ แต่มันก็ลืมนะคะ ขนาดนะคะก็คือขนาด 30คูณ40 นิ้วนะคะ ขนาดถุงตัวนี้นะคะสำหรับราคานะคะ ก็อยู่ที่แพ็คละ 50 บาทเนาะถุงขยะเราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลย ถ้าเป็นในเซเว่นเนี่ยมันก็จะ เป็นถุงบางนะคะ ก็จะตัดได้ง่ายนะคะ ถุงบางก็จะตัดได้ง่าย แต่ว่าอาจจะใช้ได้แค่รอบ2รอบนะคะ ถุงบางมันถ้ามดกัดอะไรแบบนี้มันก็จะซึมได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมสำหรับถุงสีขาวเนาะถุงสีขาวมันก็แพ็คหนึ่ง20 ใบนะคะ แพ็คละ 80 บาท รวมส่งแล้วก็น่าจะอยู่ที่ 150 บาทนะคะ โบซื้อในแอปสีส้มนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวโบทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะคุณผู้ชมมันก็จะมีทั้งกล่องปลาแซลมอนแล้วก็กล่องกุ้งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ พามา พับถุงนะคะใส่กล่องนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย